ตอนนี้ก็ เกือบตี 3แล้วครับ โอ้ครับ อู้นี่ตัวหนึ่ง ตัวแม่ครับกำลังลงมาครับอึ่งเผา นี่อึ่งขางไล่พี่น้อง ตี 4แล้วครับนี่ตัวหนึ่งอึ่งเผา ครับตัวหนึ่ง อึ่งเผาแม่ไข่ครับ อึ่งเผาครับ เขาคู่อยู่ตัว สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ ฝนตกฟ้าฮ้องคือเก่าครับฤดูกาลนี้ก็ยังหาอึ่งอยู่พี่น้อง หาอึ่งถ่าเห็ดเนาะครับเนาะเห็ดบ้านเฮายังบ่ทันนี่ออก กะมื้อนี้หมายของเฮามาอยู่อำเภอภักดีชุมพลครับแถวๆบ้านเหียว บ้านสับชมพู ทีมงานเฮากะมากัน มื้อนี้มากันอยู่ 5-6 คนครับนี่นาลูกจ้างก็มาครับมื้อนี้ มากับนาลูกจ้าง คุณทีมงานเฮาครับ รถจอดเต็มไปทั้งคุณล่ะครับ อึ้งกับห้องอยู่ครับแต่หังว่าสิเป็นอึ้งน้ำสองเด้อพี่น้อง มื้อคืนนี้เขาเจ้ามาจับอยู่นี่โอ้เขาเจ้าได้หลาย ได้ผู้ละ50 โลลางคนได้เป็น100 กิโลครับมื้อคืนเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้เฮา ลงมาซ้ำอึ้งน้ำสอง หาลังเขีย บางตัวบ่ทันนี่ไข่บางตัวบ่ทันนี่ออกประมาณนั้นแหละครับคิดว่าแต่ก็จักสิเป็นจังไดก็ยังบ่ทันนี่ฮู้ดอกครับก็ต้องรอติดตามรอ เบิ่งกันไปก่อนสิมันบ่มันจังไดก็ได้ ครับจังไดก็รอลุ้นไปเรื่อยๆครับ สองตัวแรกแหกหมานของเขาครับพี่น้องเป็นอึ่งเผาครับอึ่งเผาตัวผู้ ได้ 2-3 ตัวแล้วครับ ได้อีก 2-3 ตัวอยู่ครับ อึ่งก็ห้องหลายอยู่ครับแต่ว่ามีแต่อึ่งผูเนาะพี่น้องเนาะ อึ่งแม่ยังบ่ทันได้เห็นครับ อันนี้อึ่งแดงหรือเขียดแดงครับเนี่ยเฮาเอาหมดครับมื้อนี้เฮาสิบ่เรียกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิบ่ได้ครับ พ่ออิหยังก็เอานั่นล่ะครับนี่ นี่ก็แซ่บคือกันครับนี่เอาไปย่าง โอ้เฮากำลังสิใหญ่บวกพี่น้อง เห็นกบข้างทางครับ ได้บ่เนาะได้บ่เนาะ ได้แล้วครับกบผูตัวบักงามเลยครับนี่พี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้เฮาย้ายจากอำเภอ ภักดีชุมพลมาอำเภอเทพสถิตของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มาติดฝนอยู่แถวแถวบ้านวังไอ้พ่อครับ จุดมุ่งหมายเฮาสิไปเขตบ้านวังคมคายเขตเฮาจำเมื่อคืนนี่ครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่เฮา คิดว่าอึ้งบ่พอน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาจอดหลบฝนเซาฝนก่อนแล้วครับเพราะว่าฝนตอนนี้โอ้แห้งครับ อีกจักน้อยพุ่นล่ะครับฝนเซาพุ่นล่ะเฮาจังสิพากันออกครับพี่น้องเนาะ ถึงกับฝน ทั้งฝนทั้งฟ้า แห้งหลาย ครับจังได้กับฝนเศร้าพุ่นล่ะครับจังสิพ่ออันอยู่หม่องอึ้งพุ่นล่ะที่ป่า
ดีใจไม่ได้เลย ไงวะ
ตอนนี้เขามาฮอดบวกแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ว่าแต่สิบ่มีคนพี่น้องหลายหลาย อึ้งเข้าครับนะ จับมานำทางก็ได้หลายตัวเติบแล้วล่ะครับนะ แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าฝนตกครับ พูนครับอีกตัวหนึงอ่ะ สิเป็นอึ่งเผาแม่ไข่ได้พี่น้อง ตอนนี้ก็ เกือบตี 3แล้วครับมีเวลาจับอึ่งบ่โดนนะครับพี่น้อง เพราะว่าฝนตกขอนแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับอีกตัวหนึงอ่ะ อันนี้สิเป็นอึ่งขางไร้ครับเนี่ยอู้หมานอยู่ครับดึกๆ โอ้เขาคู่เหรอครับ เบิ่งครับพี่น้องโอ้อึ่งนี่เขาคู่ตั้งแต่ฝนตกพุ่นนะครับ <laughs> เฮาบ่ได้กล้าพาฝนมาเนาะครับเนาะพี่น้องเพิ่นพาฝนมาเพิ่นได้กันตั้งหลายแล้วครับได้ 4-5 โลแล้ว เฮายังบ่ทันได้พอ2 โลอยู่ครับ ในป่านี่แหละพี่น้องตัวหนึ่ง อึ่งเผาครับตัวผู้ครับนี่ หาคู่ว่าท่านได้นี่ ตัวงามเลยครับ เขาคูอยู่ในน้ำก็มีพี่น้อง พูนครับ อู้นี่ตัวหนึ่ง ตัวแม่ครับกำลังลงมาครับอึ่งเผา นี่ตัวผู้ครับ อึ่งเผา อึ่งเผาอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องแนมเห็นคู่หนึ่ง โอ้เขาคู่อยู่ทั้งโขกทั้งปลาเนี่ยครับเบิ่งดู อึ่งเผาครับ ตัวงามๆเลย นะครับ นี่อึ่งขางไล่พี่น้อง ไปไม่แนมเห็นไต่ใบไม้นี่แหละครับตัวหนึ่งนาน เห็นว่าครับพี่น้องอึ่งขางไล่ครับ อึ่งเผาครับ <laughs> หลีอยู่ในหยานอึ่งเผาแม่ไข่ ขางไรครับพี่น้องอู้เสียดายมาหอด นั่นโพดครับดึกโพดตี 3แล้วครับเนี่ยได้อึ่งบ่ทันหลายอยู่ได้อึ่งจัก2 โลนี่แหละครับ อึ่งเผาครับตัวผู้น้องโตก็สิขึ้นน้ำแล้วครับเนี่ยใกล้แก้งแล้วเนาะ นี่อึ่งขางไล่ครับ อึ่งเผาครับตัวนี้ พูดฝากกันอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นอึ่งขางไล่ครับเนี่ย ตัวหนึ่งอยู่ทางในผมครับ อึ่งขางไล่ครับแม่ไข่อีกต่างหาก อึ่งเผาครับเอาโดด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  อึ่งเผากระโดดเป็นบาดนี่โอ้ยตาลายกับขออภัยด้วยพี่น้อง นี่ได้แล้วอึ่งเผา ตัวผู้ พูดครับอีกตัวหนึ่งอ่ะ นี่ก็ตัวผู้ตัวหนึ่งครับได้สองเลยครับมองเนี่ย แม่ไข่เต็มท้องอาญะครับ ตัวนึงครับ <laughs> มันขังไร ฝากกันมากครับอึ่งเผาอึ่งเผาหน่อย อึ่งเผาครับ โอ้อึ่งจักจังใดจังสิขึ้นจักสิขึ้นหรือจักสิลงนี่ มันก็เกินเวลาน้ำเหรอครับ ยังได้สิแกล้งนะตอนนี้ <laughs> ตี 3กว่าเก็บตี 4แล้วครับนี่ตัวหนึ่งอึ่งเผา ตัวผู้ครับทั้งสองเลย ไต่ใบไม้อะครับตัวนี้ อึ่งเผาแม่ไข่ครับ ใส่เลยพี่น้องโอ้นี่ครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ฟังอยู่นี่ครับเขาคู่ตัวนี้พี่น้อง ล้างน้ำก่อนให้เบิ้งชัดๆครับ เนี่ยอึ่งเผาเขาคู่ครับ นี่ตัวผู้ครับอึ่งเผา อีกตัวนึงครับ อึ่งเผาครับ เขาคู่อยู่ถึงปลาเลยครับ ขึ้นน้ำครับตัวนี้ คือมีตัวแม่น้ำตัวผู้ก็ขึ้นนะพี่น้องเนาะ โอ้โหบนครับ ตัวมีคู่แล้วก็หันหน้าลงน้ำ โอ้เขาคู่ครับอึ่งเผา ได้สามแล้วครับมัน คู่หนึ่งครับอึ่งเผา โอ้ตัวแม่กำลังสิลงก็มีเด้อพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย อึ่งตัวแม่ครับอึ่งเผาเดี๋ยว ไข่เต็มท้องอาเนี่ย โอ้งามงามครับ อึ่งเผาครับตัวผู้ตัวนี้ เห็นอีกแล้วครับ โอ้นี่พี่น้องเบิ่งมาเข่าคูแบบนี้ครับนี่เข่าคูเทิงฟังแบบนี้แหละครับนี่ โอ้โหตัวแม่ไหม ตัวยังไงเลยนี่ครับ เริ่มคือแล้วครับบาดนี้ บับอึ่งเผาตัวแม่ครับอึ่งเผาแม่ไข่นะแต่งตัวไม่ใหญ่ดอกแต่ว่าไข่เต็มท้อง อึ่งเผาอีกตัวหนึ่งครับ อึ่งข่างไล่ครับพี่น้อง โอ้คือจังฝนสิตกอีกนี่แหละครับ ใส่น้อแนมเห็นตัวหนึ่งอยู่ทั้งฝน โอ้ยอยู่ในกอหญ้าพุ่นพี่น้อง ได้บ่น้อ อึ่งหยังล่ะ โอ้นี่อึ่งขางไล่อีกครับ นี่ตัวหนึ่งอึ่งข้างลายสองตัวเลยครับหมองนี้ อึ่งเผาครับตัวผู้ขึ้นน้ำครับตัวนี้ เขาคู่ทั้งโคกนี่ละ นี่ตัวผู้นี่ตัวผู้อยู่ทั้งโคกนี่ โอ้ยเสียงฝ่าห้องหึมๆเลยครับพี่น้อง ยินไหมครับ เบิ่งนี่ เขาคูอยู่ทั้งโคกนี่ครับยังว่าท่านนี่ลงไป ตักได้อีกคู่หนึ่งครับ โอ้นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยอีกคู่หนึ่งครับอึ่งเผาครับ อึ่งขางไล่ครับเนี่ย พอได้จับอยู่ครับอึ่งขางไล่ ว่ามันเห็นสองตัว โอ้ เอาไฟหนีไ่ได้ครับต้องเห็นตัวไหนต้องไปเอาตัวนั่นครับ โอ้ตัวหนึ่งอันนี้ตัวไม้ครับตัวที่เขาเห็นก้อนหนานี่บ่เห็นครับพี่น้อง นี่ก็อึ่งขางไล่ครับเนี่ย ตัวนี้อึ่งเผาครับ อึ่งเผาครับพี่น้องเขาคู่ อยู่สองคู่ครับมองหันครับวันนี้เดี๋ยวห้องที่กลับเลยล่ะครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่รถเนาะพี่น้องเนาะ
แหมพากันไปกิ่งไม้อย่างดีบ่พ้นหม่องเก่า
เอาละครับผมพี่น้องมาถึงช่วงสรุปผลงานในการหาอึ่งของห้องมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตีรถจากอำเภอภักดีมาอำเภอเทพสถิตระยะทางประมาณ70กิโลพุ่นล่ะครับ70-80พุ่นพุ มาฮอดนี่ตีหนึ่งอยู่ไอ้ติดฝน อยู่บ้านวังไอ้โพเนาะตีหนึ่งมาฮอดบวกอึ่งตีสามครับ ได้มีเวลาจับอึ่งบ่โดนครับจับอึ่งแค่2 ชั่วโมง เพิ่งอึ่งกับบ่ค่อยลงดีนะพี่น้อง อันนี้ของบ้าวบอย โอ้เบิ่งของบ้าวบอยด้วยพี่น้องจับข้าวเดียวได้นี่ครับ อึ่งเข้ากะลงบ่ดีครับนี่โอ้บ้าวบอยได้ บ่แม่นจิต6-7 โลอยู่ดินี่พี่น้อง จับ2 ชั่วโมงอ่ะ เบิ่งของเฮาครับ ของเฮากะบ่ขาด 3-4 โลหรอกนะพี่น้องเนาะแต่สิมานเป็นอึ่งเผาอึ่งข่างไล่ล่ะครับมื้อเนี่ย กะ คุ้มอยู่ดอกครับบ่ถือว่าบ่เหี่ยวบ่ฟ้าวออกบ้านมาแล้วก็ได้ เอาครับคลิปนี้เฮาก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหล้วเนาะครับจังใดก็เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเอาครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่สักก่อนพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีครับผม
เบิ่งฝนตก
มาเบิ่งผลงานร่วมของเฮาเลยครับพี่น้อง จับอึ่ง2 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะได้ซ้ำนี่ก็ถือว่ามาแล้วล่ะครับข้าได้ขี่รถแล่นอ้อมทีบอยู่ แจ้งก่อนครับถ้าบ่แจ้งก็สิได้หลายกว่านี้อยู่พี่น้องไป อึ่งเผาครับ แม่ไข่ตัวงามๆตัวใหญ่ๆ ถือว่าสุดยอดครับ